ณาเขตประเทศไทยในภาคใต้ ความเสียหายเพราะคลื่นยักษ์อกุศล อันดามันเมืองระนองอยู่ตอนบน จุดเริ่มต้นคลื่นทมิฬ กินมนุษย์ ยี่สิบหกธันวา น่าสยอง หนึ่งระนองคลื่นกินไม่สิ้นสุด สองปังงา คลื่นทมิฬกินมนุษย์ ตายมากสุดประเมินเกินที่ใด ที่สามเมืองภูเก็ตในพื้นที่ ภาพทีวีแจ้งข่าวเล่าเงื่อนไข ที่ครีเมืองกระบี่มีคลื่นไป เกาะพีพีเกาะใหญ่ ปังยิบตา ที่ห้าคือเมืองตรังยังไม่รู้ คนทุกผู้ต้องตายไป เต้าไรหนา ที่อกคือตระตูลศูนย์จีวา รวมไหลลงในมหา อันดามัน น้ำพระทัยของในหลวงเป็นห่วงราช วิปโยคโศกนาถความหวาดหวั่น อีสานเหนือกลางใต้สายสัมพันธ์ กำลังขวัญกำลังใจ ให้ทุกคน เชื่อเชื้อพระองค์ทุกพระองค์ทรงเป็นห่วง จนทั้งปวงเผ่าไทยไม่ตกหล่น รัฐบาลเร่งรัดจัดส่งคน เลยพาตนมาเยี่ยมราชกลัวขาดแคลน ทุกชีวิตเรามีค่ากับแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นทั้งปวงความห่วงแหน ของเสียหายทั้งใจข้ามาตอบแทน เลยวางแผนให้ทั่วทุกกลัวกัน รวมน้ำใจไตไหลหลังมายังใต้ ไตทั้งหลายคอยมอบคอยปลอบขวัญ สู้ต่อไปเถิดไตอันดามัน ขอให้ขวัญกลับมาอยู่ คู่เมืองไทยสวัสดีครับ